สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ มือนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่น้องมาเบิ่งงัวแม่ลูกกับงัวทองครับมาอยู่กับแม่นางครับสวัสดีครับแม่นางครับ
สวัสดีจ้า
งัวหน่อยเพิ่นไปแล้วพี่น้อง <laughs> กำลังไว้กำลังห่าวเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ไว้ประมาณ3 อาทิตย์ครับพี่น้องงามๆตันๆเลยนะครับมือนี้มีมาฝากพี่น้องทั้งหมด2โคมเนาะแม่
จ้า
กับงัวทอง2โตครับพี่น้อง นะครับแม่ลูกราคาเพิ่นห้องไว้3ต้นๆครับ33,000กับ32,000ครับพี่น้องอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับงัวหน่อยเพิ่นสิไปหา เอื้อยอีกตัวหนึ่งอีกโคมหนึ่งนะครับเดี๋ยวเบิ่งแต่ละโคมน้ำกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
ซ้ำมีแดดครับ
จ้า
เดี๋ยวเราเริ่มจากโคมนี่ก่อนพี่น้องโคมนี่น่าสนใจนะครับเป็นงัวลูกแรกอ้วนทั้งแม่อ้วนทั้งลูกครับลูกเพิ่นไว้3 อาทิตย์นะครับโคมแรกเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกสาววัย3 อาทิตย์นะครับงัวลูกแรกแม่นางเปิดจักบาทครับ
33,000จ้า
33,000ครับพี่น้อง
จ้า
ต่อรองไหนเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะครับแม่สูงอะไรครับ
137บวกลบจ้า
137บวกลบครับเป็นงัวลูกแหลกครับพี่น้อง 33,000นะครับ แม่เพิ่นหนังหนาและก็อ้วนนะครับเป็นบรามันลูกผสมพี่น้อง ตะนอกใหญ่ครับหนาโหนกงาม ลูกเพิ่นไว้3 อาทิตย์เนาะแม่เนาะ
จ้า
มากินนมเก่งน้ำนมดีดีเด้อพี่น้องโคมนี่33,000แม่สูง137พี่น้อง น่าสนใจนะครับเนื้อหนังดีแห้งนุ่มซีเต้า เล็บขอเท่าปกติดีครับค่าทุกถอนแม่ประกันให้จักมือ
ประกัน10 มื้อจ้า
10 มือส่งฟรีกับ100 โลเนาะแม่เนาะ
จ้า
33,000ครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดหางัวแม่ลูกครับ แม่ลูกแรกครับพี่น้องเคยมีลูกหนึ่งโต นี่ครับสดๆเลย ลูกกำลังกินนมอยู่นะครับ ลูกวัย3 อาทิตย์ลูกสาวนะครับลูกเพื่อนน้ำลางงามงามพี่น้องพระเจ้าสมโตมานะแม่ตัวเนาะ
จ้า
เอาขาทกกระทอนแม่ประกันให้นะครับ10 มือ ใบหูโบฉีกโบแวงครับแม่เพื่อนจมูกโบฉีกโบแวงครับ สีกับไหลพี่น้องสีกับไหล ลูกเพิ่นนะครับเครื่องพานะครับโค่นหางเปใหญ่พ่วงหางดำ นะครับ แม่เพิ่นกับเครื่องพานะครับพ่วงหางดำ แต่เพิ่นได้อ้วนในนานะครับสีกาบไหลพี่น้อง แต่ลูกสีแดงงามนะครับ นุ่มกะสีเต่า วัวลูกแรกนะครับสนใจก็โทรมาหาแม่นางได้ กาทุกคาทอนประกันให้10 มือครับส่งฟรี100 โลเนาะแม่เนาะ
จ้า
100 กว่าโลแม่นางก็ไปคือเก่า
ไปคือเก่าค่ะ
<laughs> ปุ่นท่านผู้ชมมาแล้วปุ่น <laughs> ท่านผู้ชม FC พี่จ้าพี่น้องเอ้ย เล็บกว่าเท่าปกติครับ ตันดีเด้อพี่น้องโคมนี่เอาโคมแรก เนื้อหนังดีแห้งแม่เอ้ยเนาะว่าตัว33,000เป็นแม่ลูกลูกแม่ครับงัว2
จ้า
โตพี่น้อง นี่ครับตันและผูนท่านผู้ชมเต็มหุ่มคามอยู่พี่น้องเลย นะครับนี่ลูกเพิ่น ก็เป็นบรามันลูกผสมครับ เบิ่งรอบตัวงัว นี่ครับ อีลาน้อยอยู่ไสล่ะ นี่ครับ
<chuckles>
อาจสิหัวลุ้นก็ได้เด้อพี่น้องนี่ครับลูกสาวน้ำลางงามงาม น้ำลางงามแห้งเนาะแม่พูน
จ้า
น้ำลางเพิ่นหนังหนาดีครับตะหนอกใหญ่
หน้ากะโหนกดีดี
เอาโคมแหลก33,000ห้อง ต่อรองกันได้ครับพี่น้องประกันตำหนินะครับแม่ลูกโคมนี่ เป็นชุดแรกครับผมมักน้ำอยู่พี่น้อง เพิ่นอ้วนบ่ยังไง และกันลูกแรกพร้อม นะครับผู้ใดได้ ซื้อมาทองไปได้ตัวผู้ครับนี่แม่ลูกลูกแม่จัดแล้ว โคมที่2ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกสาวเป็นลูกสาว KF31 ครับวัย1 เดือนกว่าๆนะครับโคมนี่เปิดจักบาทครับแม่นาง
32,000ค่ะ
32,000ครับพี่น้อง ลูกเพิ่นงามแห้งครับลูกเพิ่นงามแห้งอาจสิหัวลุ้นก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เพิ่นมาเป็นลูกสาวของ KF31 ครับนี่วัยเดือนกว่าๆพี่น้องตาหักตาหัก แม่กับตัวใหญ่แม่สูงกว่าไดครับ
สูง140 42ค่ะ
142เป็นงัวลูกสองมันวะครับแม่
จ้า จ้า
นี่ครับลูกเพิ่นมาเล่นครับพี่จ่า32,000พี่น้องซื้อตะลูกก็คุ้มแล้วพี่น้องมึงน้ำล่างเพิ่น นี่ครับพูดน้ำล่างเพิ่น อ่ะไปหาแม่กันลูกจะเฝ้าเรียนน้ำกันเฮามาหูซะละแม่
หูอยู่แม่ก็หูลูกก็หู
แต่ว่าแม่เพิ่นกินเก่งแห้งเด้แท้เล่มเก่งเก่งนะครับปล่อยนี่เล่มหมดได้พี่น้อง
<chuckles>
เอา32,000ครับพี่น้องแม่สูง142เป็นงัวลูกที่สอง ยืนอยู่ครับลูกสาว KF31 ใบหลอดประเทศหายเนาะ
จ้า
แม่ก็เป็นบรามันดูผสมครับสีออกจำปาพี่น้องนี่ครับ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับหูนะครับฟังนั้นไม่เคยติดแท็กหูมาจอหูน้อยๆพี่น้อง
จ้า จ้า
นะครับ จอหูน้อยๆไว้ใส่ปลายแท็กหูนะครับนี่ลูกเพิ่น นี่เล็บกับเป็นงัวขังขอกเนาะนี่ครับ เอา32,000แม่ลูกลูกแม่ นุ่มสีเต่าครับน้ำลางล่าไปหอดนมนะครับ ขาทุกขาถอนประกันให้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เพศอมนะครับ เครื่องอมพ่วงหางดำนมสีเต่า
อะไรอย่างเงี้ย
ลูกเพิ่งกินนมแล้วกิน ลูกไว้เดือนกว่าๆครับ เรื่องกินนี่กินเก่งเด้อพี่น้อง ขั้นปล่อยปุ๊บนี่เล่มโบโบเงย <laughs> น้ำลาง32,000ส่งฟรี100 โลได้บ่แม่
จ้า100 กว่าโลก็ไปคือเก่าค่ะ
100 กิโลก็ไป
ค่ะ
โทรมาหาแม่นางรถเพิ่นมา แม่แต่มันแม่คักแม่อยากส่งคักแม่ <laughs> แม่
<chuckles>
แต่ว่าลูกงามนะแม่เนาะ
จ้า
ให้ลูกงามงามเพศ ดำนะครับโค่นหางเปหูนะครับหูทั้งแม่หูทั้งลูก นี่ลูกเพิ่น อุ้ย แม่สีจำปาลูกออกมาแดงมึงเนี้ยพี่น้องการใจลูก นะครับการใจลูก พี่น้องมึงที่ล่ะ กีบหูดำจมูกดำนะครับเครื่องดำหนังหนาโครงสร้างใหญ่ครับไว้เดือนหนึ่งเดือนกว่า โคมนี่32,000 32,000ว่ะแม่
จ้า
ป้าโถ แม่สูง142พี่น้อง ลูกตัวแม่งามๆมาสิครับสนใจโทรมาหาแม่นางเลย มือนี้จัดนะครับราคาพิเศษให้แบ่งปันพี่น้องนะครับ อนาคตมีอยู่แล้วครับจังหน่อยลูกเพิ่นก็ใหญ่ไปเป็นแม่พันธุ์ได้จังหน่อยแม่เพิ่นก็ท้องครับบ่มักแม่เพิ่นก็ขายแม่เพิ่นในราคาซื้อก็จังได๋ได้พี่น้องกันแม่ท้องไป เอานะครับอนาคตมี นี่ลูกสาวเพิ่นน่าสิหัวรุนอยู่ดอก พวกเขาเพิ่นได้ขึ้นอยู่ หูเนาะ
จ้า
คันเขาเจ้าเลี้ยงให้อาหารเต็มที่เดี๋ยวผมว่าสิงามอยู่เด้ มันกินเก่งเด้
หนังหนานำ
<laughs> อ่ะจุงโชว์จังหน่อยครับแม่ให้แม่เพิ่นยางจังหน่อยเนี่ย
ยางยางยางมายางมาดูยางมา
ครับอ่ะยางโชว์จังหน่อยลูก
ยางมา ยางมา
อ่ะผมซอยอะไรไปลูกไป ก้าวจักก้าวนึงลูก อ่ะนี่ครับเด้อ อ่ะต่อไปเบิ่งแม่ท้องครับบัดนี้ครับ ชุดต่อไปครับพี่น้องนะครับเป็นงวดทองครับทอง4 เดือนกว่านะครับนี่ครับเจ้าฮิวโก้นะครับ แม่นางปากกันทองไงครับแม่นางเปิดจักบาทครับ
เปิดไป28,000จ้า
28,000ครับพี่น้องนะครับ
จ้า
นี่นะครับตอนนี้มันทองนะครับทองครับเจ้าฮิวโก้นะครับทองก็เจ้าฮิวโก้วันที่ผสมครับวันที่20 มิถุนายน66กับรถคอด27 มีนา67นะครับมีใบมีหลอดได้4 เดือน กว่าๆแล้วนะครับแม่นางประกันทองเนาะ
จ้า
อยากไปกินหญ้ากับมูล่ะครับพี่น้องสูงอะไรครับแม่
สูง138ค่ะ
138ครับเปิดไป28,000ต่อรองกันได้ส่งฟรี100 โลครับ
จ้า
ตรวจทองเรียบร้อยประกันทองเนอะพี่น้องนะครับคลิปหูดำจมูกดำนะครับ อยากไปกินหญ้ากับมูมันวันนี้
<laughs>
<laughs> ขาทกกระทอนแม่นางประกันให้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เป็นลูกเด็กในท้องครับแม่
ลูกที่3ในท้องค่ะ
ลูกที่3ในท้อง ครับ หนังนาดีนะครับเครื่องดำพ่วงหางดำนะครับ คีบหูดำจมูกดำนะครับจมูกป้อฉีกป้อแวง เอาลูก3ในท้อง ห้องเศร้าแปด ส่งฟรี100 โลครับค่าทกกระทอนประกันให้ครับ โทรมาหาแม่พะเด้อแม่เพิ่นอยากส่งให้แบ่งปันไปเลี้ยงนะครับงวดทอง ทองกับเจ้าฮิวโก้นะครับพอพันนี้ นะครับ เบื้องด้านถ่ายเพิ่นนะครับเครื่องดำนะครับนุ่มสีเต่า พ่วงหางดำ เพิ่นทายแล้วครับเพิ่นกสิปล่อยเขานี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ปลาหญ้าเพิ่น สูง138เนาะแม่เนาะ
จ้า
ราคาห้องนะครับ28ต่อรองกันได้ครับพี่น้อง เล็บขอเท่าปกติดีครับมือนี้เป็นชุดที่3นะครับอยู่กับแม่นางบ้านทวีผล บ่ได้มาเปิดราคางัวให้แม่เพิ่นกระดนแล้ว นี่ครับมาเขากล่องหูหลายๆเดือนได้แม่บ่ได้เขากับลูก <laughs> โอ้เดือน6ตอนนี้เดือนในเดือน10
จ้า ตั้งแต่เดือน6 ตอนนี้เดือน10
เบิ่งฟังนี่ครับ เบิ่งยางอ้อมงัวให้พี่น้องเบิ่ง เป็นชุดที่3เอา ค่าทุกค่าทอนกับประกันให้ครับทองประกันให้ ราคาห้อง28เป็นชุดที่3ครับน่าซื้อทุกชุดเลยพี่น้องเลย สนใจกระโทรมากครับ ไกลๆค่าบ่คุ้มค่ารถกับเมาไม่ได้หลายโตแล้วนะแม่เนาะ
จ้า
แม่ก็สิไปส่งให้ดอกพี่น้องเลย
จ้า
นะครับเอา อยู่บ้านทวีผลครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ใกล้ๆกับขี่รถมาเบิ่งเอากับแม่เพิ่นครับมื้อนี้ มีลมแห้งๆนะครับ ไอดีไลน์ได้ไปจ้าขึ้นให้ครับเป็นไอดีไลน์ลูกสาวแม่นางนะครับ สามชุดครบแล้วแม่ลูก2แม่ท้อง1สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับแม่นางครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีจ้า